สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Weekly ซี ทรี ในวันนี้อยากมาพูดถึงเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่แรงๆค่ะ ถ้าพูดถึงอินเทอร์เน็ตใครๆก็เล่นเป็น ยิ่งเน็ตเร็วเน็ตแรงแค่ไหนชีวิตเรายิ่งเปลี่ยน และปัจจุบันนี้ชีวิตคนก็เปลี่ยนไปมากด้วยคำว่า สามจี นั่นก็คือรูปแบบของการเล่นอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือของเรา และที่สำคัญคนเราตอนนี้รู้จักคำว่าสมาร์ทโฟนมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เราใช้อินเทอร์เน็ตได้ทุกเวลาเพราะคำว่า สามจี แล้วก็มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยทำให้ชีวิตคนยุคนี้เปลี่ยนไปมากเลยค่ะ วันนี้มีเน็ตที่แรงกว่าที่เราคุ้นเคยกับการไปทดสอบ สี่จี กับ True โดยเดินทางไปที่โคราชอำเภอวังน้ำเขียวค่ะ ครั้งนี้เป็นการเปิดทดสอบการใช้ สี่จี ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ โดยมีทั้งผู้บริหารจาก True และผู้บริหารจาก แคท ได้ไปทดสอบ สี่จี ที่ร้านกาแฟลักคำปาน โดยใช้อุปกรณ์ AirCard ใส่ซิม สี่จี เสียบกับคอมพิวเตอร์ค่ะ อันนี้วัดความเร็วบนเว็บทดสอบความเร็วยอดฮิตอย่าง speedtest dot net ได้ความเร็วสูงตามเกณฑ์ที่พอใจนะคะ ตามช่วงคลื่นแบนด์วิดท์ สิบ เมกะเฮิรตซ์ ที่ได้รับอนุญาตมาทดสอบค่ะ อุปกรณ์ที่ทำการ test ในครั้งนี้มีทั้ง AirCard สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต แต่การจะเล่น สี่จี ได้นั้นต้องมี สาม อย่างก็คือ หนึ่ง เสาส่งสัญญาณ สี่จี สอง อุปกรณ์ที่รองรับ สี่จี สาม ซิมรุ่นใหม่ที่รองรับ สี่จี ดูแล้วซิม สี่จี น่าจะไม่ใช่ปัญหาค่ะ ที่น่าสนใจคือทาง True ได้ทำการทดสอบการเชื่อมต่อระหว่าง สามจี สี่จี และ Wi-Fi ซึ่ง สี่จี นั้นถือเป็นการต่อยอด สามจี เพราะเหมาะกับการรับส่งข้อมูลความเร็วสูง และ สี่จี ก็เน้นการใช้โหลดข้อมูลอินเทอร์เน็ตเยอะๆ แต่ถ้าเป็นการใช้งานเสียง หรือยังต้องพูดคุยกันอยู่ ก็ยังต้องใช้อยู่บนโครงข่าย สามจี อยู่นะคะ ผลทดสอบเชื่อมต่อโครงข่าย สามจี สี่จี และ Wi-Fi ดูแล้วราบรื่นดีค่ะ ใช้เล่นแอปได้หลายแบบ แน่นอนว่าการทดสอบ สี่จี เพื่อแสดงความพร้อมในการมี สี่จี ในอนาคตค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวไอทีอื่นๆในรอบสัปดาห์นี้กันค่ะ Microsoft ผงาดโชว์การทดสอบระบบแปลเสียงพูดอังกฤษเป็นภาษาจีนด้วยเสียงของเราเอง ทำให้ต่อไปเราสามารถมีล่ามติดตัวได้ทุกที่ Skype for Windows แปด เจ๋งครองใจผู้ใช้สำนักข่าวต่างประเทศรายงานผลตอบรับจากผู้ใช้งานดีเกินคาด หวังครองตลาดวิดีโอคอล คุณผู้ชมคะแน่นอนนะคะว่าการทดสอบ สี่จี ในบ้านเราเป็นการประกาศความพร้อมว่าประเทศไทยมีความพร้อมที่จะมี สี่จี แต่คนไทยทุกคนค่ะ คุณต้องถามตัวเองนะคะว่าพร้อมหรือยังสำหรับการใช้งาน High Speed Internet บนโทรศัพท์มือถือ เพราะบางทีเนี่ยเจอเน็ตแรงๆ เน็ตเร็วๆก็ยังนึกไม่ออกว่าจะใช้อะไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ